สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินกินตับมังหุงน้ากันขัวไข่ปิ้งกระดูกขางหมูพ่อแม่พี่น้องหนาวเลยขะน้อยไม่นี่หนาวต้องบุสบายบุจักหนาวทุกทท้งมันเป็นอากาศามันเย็นนอนมันกินข้าวด้วยพี่น้องมากมากกินข้าวพี่น้องสบายดีแต่ว่าพี่น้องบุตรขูทุกคนตับมังหงกินตับมังหงกับขัวไข่ แตงหุงคือเกาหึมากกินเลยมากินแตงปลอกอฟางหงนี่นะเป็นเดือนนะพี่น้องคือมาเป็นเดือนนะเนาะถ้าอย่าให้มันกอแบบพี่น้องมันมีเกล็ดหลับบางหงเอาไว้ ต้องตักควันมันมช่อเอากันตะครึ้นหนึ่งลงไปบนควันน้นมันตัดทำตัวๆแล้วประมาณก็เนาะกิ่นด้ำมหมักใหม่อีกเก็บขวากไค ว่าจะมีกรัวใครหวานเย้าหงุดงดตัมนะยนี่ก็อยู่ตรงนว้ถขน้อยหนาวเด้มมเนี่ยดูนอกกับลมลมเหมอนแดดเด้ tua chén này cái kim mới được nhở chén có thể khẩu ừ. không mặc mà. ูกสาวยังเงยขึ้นมาอเลยขกินจะไหอยากเขาหมอขาให้กินน้อยู่ดกให้กินบอโอดบ กินหลายเด้อลูก้าอ่ะคันเหอเฉพาะเลยลูกสาวคือเป็นห่วงพ่อแต่ภาะชาองยังบอก แช่บ่ต่ำเนี่ยต่ำลายต่ำหน่อยหนึ่งมะฮงหนึ่งต่ำหน่อยจักเถื่อละบุญถือมาเป็นเดือนนะยอมต่ำเทียนหน่อยบ่ได้หน่อยนะต่ำลายก็กินเบืดนั่นแหละม้อเท่ากับบัวบด พอคันเี็ก็กินน่อยนะให้ประหยัดก็บ่ะมอชาองข้างนห้นใส่ดิพอจะกินหลายเด้อเุ้าป่ะอาหาได้กินจะได้แท็มอีก โรงงานเลยช้านิดๆันทึกเอาหน่อยวันนี้ <ip> เสียเพืทุกอย่างเจริญสิจ่อยเนาะไอ้อิมอ่มขวัวไข่สองหน่วยตับมุงหุ่งปิ้งกระดูกข่างผัดเส้นรอด ข้าวหนาวมืนเนี่ยผาสบายเลตำน้อยหนึ่งก็ยังบวชต,ตำมมโมโงพอๆอมันบริกินข้าวลายบริกินข้าวลายน้อบ,บายแนทบริกินลไรนอามืาอก็ ผ uh> ู้หญ er ิงนี่มักสิอวนไว้พี่น้องฮะบอกเพื่นผู้หญิงนี่ว่าถ้าเรากินขาวก็ได้เปลาผู้หญิงนี่อ้วนกว่าผู้ชายเหรอน่ะมมากอวนกว่าผู้ชายข้น้อยกินลายกับผู้นวดนะจะกินยาลดดแค่ไหน ตัวกินข้าวแล้วกินนอนพักผ่อนถุงวีดวีดอยู่เนาะอิ่มนะสรุปว่ากินมาวันน่ะ ก็จะกินพี่แม่ก็อยากลดตัวเองเนี่ยทันมือม่แต่กินกับกินตะ <laughs> กอนบัได้ถ่ายคลิปบัไดี้สู้กินได้พ่อแม่พี่นอ้องกินเจ็บๆจ็บเจเจ็กันแล้วอันนี้ถ่ายคลิปกับได้กินให้พ่อแม่พี่นอ้องอยากนำอยากนำไปซั่นซะบ่มีแนวเห็ดเลย เอานาทีสิบสิบนาทีแค่แนั้<อ>นก็ได้ถ้าการเดิมมันนี่ สะบายน้ําหนาเก็บขุตกเป็นน้เปลี่ยนอากาศนเลยไปย่างบนุดหนาวขเจ้ากิน้จังิมใส่เ้ากิน้จังิมใส่ว่ถิ่มเนาะ้แทนดิเนาะยสิมายทอกน้ํานได้วาทอกสิซึ้งโอเคพี่น้องอยู่มีแงไปเด้อนี่ โชคให้มันเดี๋พี่น้องเด้อพี่ใหม่กะสี่ิดาเดี๋ยวบ่เฮานี่ยที่ไหนน้องพี่ใหม่นั่งนี่ยนะือเวันเสาร์วันจันทร์วันพีทมีปีใหม่ได้พี่น้องในบัตรเนี่ยในหวานคอยนี่ปีใหม่วันที่สิบเจ็ดนี่ยแหละพี่จิดที่วันเสาร์จังนั้นอืมเพราะว่าเปลี่ยนจากวันเสาร์วันอื่นเนี่ยวันอ่ในวัดเท่าเนี่ยพี่จิดที่วันเสาร์พี่ใหม่ยูดีมีแห้งแล้วพี่น้องเด้อวันเกิดพี่ติดตัววันเสาร์ โชคไีมานในลำไม้ด้วยอยู่ดีมีแห้งตลอดไปพี่น้องสบายดี